ทางเลนโซ่เนี่ยได้จัดกิจกรรมพาไปลุยออฟโรดแบบจริงๆจังๆเลยเราก็ตั้งคำถามรอไว้แล้วว่าไม่รอดมันไม่น่าจะแบบวิ่งไปได้แบบนิ่งๆผมคิดว่ามันจะมีการฟรีด้วยเอาแบบความคิดเห็นตัตวนะคือผมไม่ค่อยมั่นใจยางไทยมาแต่ไหนแต่ไร ิยานก้อนนี้ผมรู้สึกว่ามันน่าจะดังกว่านี้นะมันเงียบทําได้ดีนะครับเป็นความแต่ว่าไม่ได้เงียบอะไรแบบว่าเป็นดอกฮีสตีแต่ว่าในระดับของอาร์ีแล้วถือว่าโอเคถือว่าผ่านครับ นีเรนโซ่ทำให้เห็นแล้วว่าแบบการพาเรามาทดสอบในการใช้งานจริงๆลุยจริงๆมันตอบโจทย์การใช้งานได้จริงๆครับแม้กระทั่งเป็นทางที่เป็นหลุมเป็นโคลนมันไปแบบสมูทไม่มีสไลด์ ปกติการถ้าถ้าถ้ายางมันสลัดเลนออกไปไม่ไม่หมดเนี่ยมันจะเกิดอาการลื่นมันจะต้องดินด้นดิ้นเพื่อจะขึ้นไอ้นี่ไม่ต้องดิน้นไม่ไปไปดิ้นด,ด,ดื้อจิกได้ดีครับนะไม่ฟีทิ้งเลย ้ามันไป,ไปได้ขนาดเนี้ยผมว่าในเมืองไทยไปที่ไหนก็ได้จริงป่ะ